สวัสดีครับ พี่น้องญาติพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านผมศักดิ์สยามเพชรชมภูเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มีของดีมาฝาก สุดยอดของอาญาอายุวัฒนะอิหลีครับพี่น้องผู้ใดเป็นต่อมลูกหมาก เหี่ยวยากเหี่ยวฝืดยามมื้อคืนลุกขึ้นเหี่ยวมื้อละ7 เที่ย8 เที่ยเหี่ยวออกเทียละนิดเทียละหน่อย เขาเอื้นเหี่ยวหยัดเหี่ยวหยาดมันทรมานครับขัดลำกล้องแน่ง้อล่องกล้องบ่ออกแน่นี่ครับ พี่น้องเอาตัวนี้ไปกินไปดื่มครับ ฮีโร่ครับฮีโร่ จำสั้นๆสองคำครับฮีโร่ เป็นสมุนไพรอันสุดยอดของเมืองไทยขณะนี้นะครับพี่น้องผู้ใดเป็นต่อมลูกหมากตอนนี้บ้านเฮาเป็นหลายครับโดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นบ่ได้ออกกำลังกายเพิ่นบ่ได้วิ่งเพิ่นบ่ได้แล่น เพิ่นนั่งอยู่กับหม่องแล้วก็รู้สึกว่าโอ้โหขัดลำกล้องเหี่ยวยากผู้ลางคนก็สิได้ผ่าตัดสิได้สวนพุ่นนะครับแต่ขันดึกเพิ่นนี่เข้าไปแล้วพี่น้องครับกันไว้เลยครับนี่เขาเอิ้นกันดีก็แก้ครับคันแก้คันแย่แล้วมันแก้บ่ทันต้องกันด้วยฮีโร่ครับฮีโร่เด้อพี่น้องเด้อคันว่าพ่อใหญ่ศักดิ์สยามเว้านี่ ผมก็กินประจำครับเอาประจำเดี๋ยวนี้ให้ว่าหมายถึงว่ากินมาได้ เกือบอาทิตย์แล้วนายห่างเพิ่นเอามาฝากนี่ให้บอกพี่บอกน้องให้นี่รู้สึกว่ามันสุดยอดครับยามเมื่อคืนนี่ ตอนเขาไปเหี่ยวไปหยังกันเหี่ยวเป็นปกติธรรมดาเหี่ยวสบายบ่ได้ขัดลำกล้องบ่ได้ผู้ลางคนนั่งง้อนั่งง่องเหี่ยวออกมาแล้วก็ได้กลับเข้าไปอีกนั่นคือเรื่องกำลังเริ่มครับโรคกำลังเริ่ม โรคต่อมลูกหมากนี่อันตรายครับพี่น้องกันด้วยฮีโร่ครับฮีโร่เด้อศักดิ์สยามสิบอกให้กินด้วยกันครับเศร้าด้วยกันดีด้วยกันมีแห้งด้วยกันบ่มีโรคมีภัยน้ำกันนี่คือศักดิ์สยามบอกพี่บอกน้องเอาของดีมาฝากเด้อพี่น้องเด้อเอาไปลองเบิ่งเด้ออย่าบ่เสียพอใหญ่ศักดิ์สยามว่าเป็นจังไดมันแม่นความเล่าบ่เอาไปกินเบิ่งผมว่ามันสุดยอดแล้ว ไปครับฮีโร่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดเป็นต่อมลูกหมากผู้ใดเหี่ยวยากผู้ใดเหี่ยวฝืดผู้ใดเหี่ยวบ่ออกมาเอาไปกินครับสบายใจได้ 100% ครับ 100% เด้อพี่น้องเด้อฮีโร่ฮีโร่ครับ